สำหรับคลิปนี้มีช่วงพูดคุยร้องสดให้แม่ๆได้ฟังแบบเพลินๆ ฟังได้ทั้งวันทั้งคืน ฟังได้ตลอดปีและตลอดไป ฟังได้ไม่มีเบื่อ ฟังแบบชัดๆ ไปฟังกันเลยครับ
ขอบคุณครับนะฮะ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า เมื่อกี้ก็รอลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะยกเราบ้าง อืมลุ้นอยู่กำลังเก่งรอแล้วเอ้ยมาอุ้มเราทีเอออะไรเงี้ย สวัสดีจันทันตีด้วยนะครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดี
แต่ละคนดูหนุ่มขึ้นทั้งนั้นเลย
<laughs>
ต้องอวยกันหน่อยนานๆเจอกันที นะฮะ
อะไรฮะ
จ๋ายังไงจ๊ะ
โฉนด
โฉนดที่ดินเหรอ
โฉนดเพลง
โฉนดเพลงแหมจริงเลยเชียวได้กดแค้นใครมาหรือเปล่า
<laughs>
เขาใช้งานหนักใช่ไหม
เออตีมันตีเด็กเลยอะ
ฉันรักเพลงลูกทุ่ง อ่าผ่านไปฮะ กับฉันรักเพลงลูกทุ่งนะครับนะเมื่อกี้แม่บอกถูกแปดแปด มีใครถูกอีกมั้งอะ ฮะ แม่ก็ถูกด้วยเหรอ ซื้ออะไรไป เฮ้ยถูกเจ็ดหมื่นเลยเหรอ โอ้โหแม่ ทำไมให้ร้อยเดียวเองอะ แม่ถูกตั้งเจ็ดหมื่นไม่น่าละเบิกบาน
เจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นนะยังไม่ได้เบิกมา
ยังไม่ได้เบิกมาเลย
ยังไม่เบิกมา
ไม่น่าละหน้าบานเลยเบิกบานเลยยิ้ม
มีความสุขนะเกือบแสนนะ
ฮะ อายุหกสิบก็เลยซื้อศูนย์หก แหมเสียดาย
โอ้ อายุตัวเองให้คุณ
ขอบคุณครับสูงจังเลยแม่ใช่ที่มาของคำว่าเด็กเปรต
ครับผม เออ
เขาบอกกันอย่างนั้น
เจ้าพ่อคนตัวสูงเหรอ
ขอบคุณครับใช่ครับอันนี้มาจากคำว่าของแม่ตั๊กแม่ตั๊กบอกมา
อ๋อ ถ่ายใกล้ๆก็ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวเห็นขนจมูกครับ
โอ้ยมันคงไม่ชัดขนาดนั้นมั้ง
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เล็มออกครับ
ต้องคลิปมั้งนะ
อืมโอ้ยใช้คำว่าคลิปขอบคุณครับ สาวมหาชัยท่านไหนฮะ ใส่แมสใส่แมสใช่ไหมใส่แมสใส่แว่นไม่ได้กลัวลูกหลานจำได้ยังไงเลยต้องใส่ปิดไว้เออ จ้ะ อะไร
ก็ช่างช่างจินตนาการคิด
อ๋อจ้ะจ้ะขอบคุณครับเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
สามสองหนึ่งศูนย์
เห็นไหมคนถูกหวยหน้าตาจะสดชื่นสดชื่นเงี้ย
สดชื่นนะ ราศีผ่องนะ
ใช่คนโดนอย่างเราก็หน้าอมทุกข์อย่างเงี้ยแหละ
เครียดไง
อืม เอ้ยคนนี้
ยังไง
เจ๊หวยเจ๊หวย
เออ
เคยให้หอยหนูกลางสี่แยก
อะไรนะ
ให้หอยหนูกลางสี่แยก
หอยอะไร
หอยอบกรอบ
อ๋อขนมของกินของกิน
อืม ของกินครับเชิญนะเจ๊หวยครับโอ
ของกินโอ้ เอ้อ ครับ
มีจดหมายมาด้วยวันนี้
อ่า
ไม่ใช่ใบทวงหนี้ใช่ไหม
ขอขอบคุณมากครับ
จ๋า ขอบคุณครับ
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อยเออเออขอบคุณครับ
อ่านให้ด้วยใช่อ่านไหมเนี่ย ไรอันจ๋าเจ๊ดีใจด้วยที่อันเรียนจบแล้ววันนี้เจ๊ได้มาดูไรอันเจ๊ซื้อหอยรสชาติหวานหวานเค็มเค็ม
ขอบคุณครับ ยังมีหอยมาอีกแล้ว
ที่หนูบอกว่าอร่อยระหว่างหอยกับลิ้นวัวทอดชอบอันไหนจ๊ะ อร่อยกว่ากันช่วยตอบหน่อยนะจ๊ะไรอันจ๋าเจ๊หวยคอยฟังอยู่โอเคนะจ๊ะ ขยันเขียนเหลือเกิน
ไอเราก็ขยันอ่านซะด้วย
ชอบทั้งสองอย่างละเจ๊ให้อะไรก็ชอบอืมแต่ชอบอะไรที่เป็นแบงค์มากกว่า อ่า นี่ไง ชอบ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 ดิแหมต่อหน้าเจ๊บอกว่าชอบแหละแต่พอเจ๊รับหลังหนูก็คุยอีกแบบหนึ่ง หนูเป็นคนอย่างนั้นแหละ อย่างที่เขาว่ากันแหละ ใช่
แม่ก็บอกแม่รับได้
แม่รับได้รับได้ยังไงเขาก็รัก
แม่รับได้ เออแม่เงี้ยก็รักเลย
ยังไงก็รัก อ่ะไป ขอบคุณครับขอทิชชู่หน่อยครับแหมตอนนี้เค็มปากเค็มคอมากเลยนะฮะ
อะไร
เหงื่อเข้าปากเข้าคอ เผอิญว่าแดดแรง
นั่นแหละ โอ้ขอบคุณครับ อ่ะมีมีของให้กินแก้มเหงื่อแล้วเนี่ย
อืม
ลักษณะจะใช่เป็นของหวานไงเมื่อกี้เหงื่อเป็นของเค็มไง
เป็นของหวานอ่าใช่ใช่ใช่พอดีเลย น้ำตาลตกพอดีขอบคุณครับ
<laughs>
อันนี้เป็นถังแตกใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่ก็ไป
โอเค กับเงาะนะฮะ ขอบคุณครับ อะไรนะ ฝันเห็นผอ.ด้วยผอ.ถูกหวยนี่เมื่อกี้เดินทางนั่งรถมาก็ฝันอยู่ อ่าฝันว่าผู้หญิงเสื้อฟ้าผมหยักศก
อ่าฮะ
อืม
แม่นเนาะ
อืมให้ตังแบงค์พันด้วย
โอ้โห
นี่ นั่งข้างหน้าใส่พระอะไรไม่รู้พลอยคอสีทองซ้ำได้คลับคล้ายคลับคาอย่างนี้ในฝันนะนะ
อ่า
คล้ายๆแม่เลยอ่ะ
นี่แหละคนนี้แหละเนี่ยทางนั้นนะ
เนี่ยคล้ายๆเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่หนูจะใช่นะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่
อืม
ทุกอย่างเหมือนหมดรูปทรงองค์เอวใบหน้าเหลืออย่างเดียวเหลือตังค์ที่ต้องให้
เหลืออะไรเหลือ เหลือแบงค์พันแม่
ใช่เหลือแค่แบงค์
นานนะเอ้าลักษณะจะเป็นจริงฮะน่ะ
ขอบคุณครับ นั่นไหมเห็นไหม
เห็นไหมคนอะไรก็ไม่รู้ฝันแม่น
ขอบคุณครับฝันแม่นเหลือเกิน ขอบคุณครับนะครับแต่ในฝัน
แม่แม่จ๋าผมอยากจะฝันมั่งจัง
ไม่แต่ในฝันหนูเห็นเป็นห้าใบนะ
อ๋ออ๋อในฝันเห็นเป็นห้าใบด้วย
เออห้าใบ
อ่ามาใบที่สองแล้ว
อุ้ยมาสองแล้วขอบคุณครับพอก่อนพอก่อน
อะ
อ่า นี่เขาอยู่ตราดเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
โอ้จังหวัดตราดเลยอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ๋อติดไว้ใช่ใช่ครับแม่ขอบคุณมากครับแม่แม่จ๋าหนึ่งใบก่อนนะใช่ใช่ฝันว่าผู้หญิงให้แหวนด้วยไม่รู้ใคร เป็น
ฝัน
อุ้ยไฟช็อตเลยฝันพอดีพูดโก มุสาไงไฟช็อตไปเลย จ้าแม่มองกล้องหน่อยจ้าคุณแม่จ๋า ขอบคุณครับแม่แม่จับมือด้วยมองกล้อง จ้าแม่แป๊บนึงนะแม่นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะ
จ้าจ้าขอบคุณนะครับ จ้า สี่เที่ยวแล้วนะโอ้ย ถ้าอายุไม่เยอะจริงพูดไม่ได้นะคำว่าเที่ยวอะ
ทำไม
สี่เที่ยวเขาพูดกันสี่รอบไง
อ๋อสี่รอบ
นะใครพูดสี่เที่ยวต้นอายุเยอะขึ้นหน่อยขอบคุณครับมีอะไรบ้างแม่วันนี้
สี่เที่ยว เหรอ
อะไรอะยังกินไม่หมดเลยเนี่ย โอ้โห ลำไยด้วยโอเคจ้ะ จะเป็นร้อนในไหมกินลำไยเยอะๆเนี่ย อะไรนะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวไม่เป็นไรตังค์มาก็ได้นะ นี่
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ขอบคุณครับให้ไปก่อนเลย
อ่าอันนี้ไปก่อน
ขอบคุณมากครับ เสียงอะไรอะน่ากลัวมากเลย
เสียงหนัง
อ๋อขอบคุณครับให้สองร้อยก่อนขอบคุณจ้ะแม่จ๋า ขอบคุณครับให้รูปก่อนมาแม่มา ขอบคุณครับ ไป ดื่มน้ำสักนิดแล้วไปกันต่อ
แป๊บหนึ่งฮะ
ยังไงจาน
ว่าลักษณะจะไฟดูดนักดนตรีอยู่
ไฟดูดนักดนตรี นี่ไม่เป็นไรหนูยังปลอดภัยอยู่
เดี๋ยวเราปลอดภัยนักดนตรีไหม
เราปลอดภัยนักดนตรีไม่เป็นไร
แล้วแต่เขาใช่ไหม
แล้วแต่เขา
เออ
ขอบพระคุณนะ นะฮะ นี่ครับคิดถึงครับคิดถึงครับ ขอบคุณครับจับทีนึงครับอ่าจะได้หายคิดถึงครับ <laughs> ขอบคุณครับแม่ ฝนลงเม็ดแล้วเหรอแม่ อืมเดี๋ยวหนูปักตะไคร้ให้ ซื้อเรือกันหรือยังนะ ตกนี่เหรอแม่ ฝนตกจริงเหรอปล่อยๆนะโอเคโอเคไปเดี๋ยวจะป่วยจ้ะ ขอบคุณครับแม่อ๋อได้จ้ะ ขอบคุณครับมันภูเก็ตนะจ้ะโอเค อ่ะค่อยๆเดินกันนะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน มา เดี๋ยวจ่ายแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ มา ฝนตกไม่เป็นไรนะ อาจารย์นั่งตีหนูจะโดนไฟดูดกันอยู่เนี่ย โดยเฉพาะเครื่องสายเนี่ยใกล้ไฟรั่วแล้วเกิน ขอบคุณครับอืม จ้ะแม่มา จ้าขอบคุณครับแม่ โอเค จ้ะขอบคุณครับไป อืม ขอบคุณครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วรอแป๊บหนึ่ง อะไรนะ ไม่แล้วนะไม่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อเลยจานจ๋า ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับมา จำได้สิ จะบอกว่าฝันถึงก็ซ้ำหลายรอบแล้ว คนบ้าอะไรฝันสี่ห้ารอบเป็นทั้งวัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ มาอีกใช่ไหม ถ้าไม่ได้ดูเป็นบ้าเลย นั่นนะสิ ถ้าหนูไม่ได้มาร้องต่อหน้าแม่หนูก็เป็นบ้าเหมือนกัน จำได้ จำได้จำได้ เพิ่งเจอกันเมื่องานก่อนนี่เอง ใช่ ทิชชู่เอามาสิ ยังไม่ได้ถ่ายเลย ท้องผูกกันสิ มากินผักกันเยอะนะ จะได้ถ่ายบ่อยๆ โอเค ไป จานจ๋าจัดมาเลยจ้ะ ขอบคุณครับ เงินน่ะมีไหม ขอบคุณครับ อ่า เงินน่ะมีไหม มีเยอะเลยเหรอ ได้ข่าวว่าถูกหวยกัน โอ้โห ตะพึดตะพึด ถูกเยอะไหม ใช่ไหม แปดแปดถูกเยอะไหมเมื่อกี้ หลายตังค์ ไม่ยอมบอกด้วยใช่ไหม อืม ยิ้มเบิกมานี่ไง ได้เยอะไม่เยอะแจกตังค์แดนเซอร์แล้วอะ